ไม่ใช่
ออกกำลังกายออกกำลังกายมา ปั่นปั่น หาเที่ยวสวนกุหลาบ เขาว่าดอกกุหลาบสวยงาม ใจพี่หายดงลาน ศูนย์ ศูนย์เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิ สิทธิภาพ การผลิตสินค้า เกียรติตอน
เกษตรกร
เกษตร ศูนย์เรียนรู้ด้านไม้ดอกไม้ประดับ ประธานศูนย์นางสาวสุกัญญาพรหมทอง ที่ตั้งหมู่ที่สี่บ้านผาน้ำเที่ยงตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นพิกัดแปลงนี่เนาะโอ้ มามามาเบิ่งมา พามาเบิ่งมาแย่งมาส้ม สวนกุหลาบ ใจพี่หายวาบ กุหลาบเดียงพิงเพลงเกี่ยวกับกุหลาบวะ ออยออย โอ้ ระบบน้ำไหม ขุดอีกบ่อขุดอีกบ่อ ปลูกยางพาราพร้อมตัวนี่ไหม มันปลูกแต่กุหลาบบ่แม่นตัวนี้ โอ้มีหอดอุโมงค์ตัวนี้ <laughs> โอ้เฮ็ดดีตัวละเนาะ มีหอดอุโมงค์ แสดงว่ามีนาฬิกาอยู่นี่ <laughs> มีโมงพร้อม <laughs> พุ่นน่ะ กุหลาบพบรัก สีชมพู โอ้เข้าท่าแท้ว่ะ ไสอันแพ้วอยู่ไสแพ้วอยู่ไส เจ้าของสวนอยู่ไสเจ้าของสวน อันนี้เป็นเอื้อยเอื้อยแพ้วบ่ <laughs> ลูก เอิ้นซะเฒ่าเลยเนาะอีหล่าเนาะ อัน พ่ออยู่บ่ อยู่ข้างล่าง บ่ล่างข้างไหนข้างล่าง <laughs> อีหล่าชื่อหยังก่อนนี่ผู้ใดเกาะ น้องหยังเกาะ ฮะ ฟ้าบ่ เออน้องเออเออ
ย่างไปเบิ่งกัน
เฮ้ยนี่บ่ นี่ นี่สิร้องเพลงแค่นี้ นี่มาเบิ่งนี่นี่
โอเค
ปลูกกุหลาบแดงกำลังอาก เก้าพันเก้าร้อย <laughs> ยันติดลิขสิทธิ์ <laughs> <laughs> สิพาไปหาเจ้าของเพิ่นจังสิมาถามไถ่เพิ่นมามาโอ้โห้ยฝนตกติคือเปียกวะฮะติโอ้ยกะหล่ำก็มีติมื้อนี้โอ้
กินเนี่ย
ปลูกตั้ง
แดงน้อยมันเอาไปต้มจืดน่ะ
ปลูกตั้งแต่อันปีกายตัวนี้นี่แม่นบ่
ปลูกตั้งแต่ปีใหม่พุ่นน่ะ
ตั้งแต่ปีกายกะหล่ำปี <laughs> นี่เจ้าของสวนเจ้าของสวนสำบายดีสบายดี ยินดีที่ได้มารู้จัก
อ๋อเปิด เปิด <laughs> เปิดธรรมะฟังอยู่
โอ้ยก็ดีตัวธรรมะมีธรรมะในหัวใจเออดีแล้วเออเออดีดีฟังอันฟังอันนั้นเด้อพุทธวจนะได้ฟังเทื่อบ่
ฟังแต่หนูหนูมักฟังหลวงพ่อสิ้นคิดเพราะว่าเพิ่นเว้า
แม่นอันเดียวกัน
บ่
ฟังหลวงพ่อสมภพก็ได้
อ่าฟังหลวงพ่อสมภพหนูก็ฟัง
หลวงพ่อสมภพหลวงพ่อสินคิดก็ฟังหลวงพ่อสมภพ
อ่า เพราะว่าหนูมักฟัง
อืม
แบบนี้หนูก็เลยฟังหนูไปล่ะ
อืม เฮ็ดเฮ็ดไปเด้อสิถามไปดอกยังสิถามผู้ซอย
<laughs>
อันสิตัดตัดทิ่มหรือตัดไปหยังนี่
ตัดทรงเขาจ้ะ
บ่บ่ขายตัวส่งส่งซื่อแม่นบ่
ตัดทรงแม่ค่ะ ทรงทรงขายทรงขาย
สวนกุหลาบอันนี้เขาเอิ้นสวนกุหลาบสวนกุหลาบแม่นเกาะสวนชื่อ
สวนกุหลาบแพรว
แพ้วอัน
พบรักสีชมพู
โอ้เนี่ยปักหมุดปักหมุดไว้อยู่บ่นี่
ปักไว้อยู่เนี่ย
บ่ครับโอ้นี่นี่มันอันนี้ผาน้ำเที่ยงเนาะบ้านเฮามันบ่ไกลเนาะจากภูมานี่ไปไสล่ะผู้ซอย
ส่วนซ่อมหลังคา
เสียไปส่งทางใดมื้อนี้
อันมื้ออื่นแม่จ๋าเพิ่นสิมาเอา
บ่เพิ่นมาเอาอยู่บ้านเฮานี่บ่
จ้ะ
เอานี่ติดต่อทางเบอร์หรือว่าทางทางใด
อ่าแม่ค้าประจำเพิ่นมาเอาเพิ่นสั่งไว้สั่งไว้เพิ่นมาเอามื้ออื่นเพิ่นสิมาเอาไปส่งแม่ค้าเขาส่งขอนแก่น
อืม โอ้ขายซุมื้อบ่นี่
ขายทุกมื้อบ่ขายก่อนวันพระสามสี่มื้อ
อืม
สามมื้อสี่มื้อขายก่อนวันพระขาย
โอ้ อันดอกดอกน้อยๆสิเอาไปขายเพิ่นบ่
ขายค่ะขายเป็นช่ายมาลัยไหมคะ
โอ้ซุมเขาเจ้าห้อยมาลัยน่ะบ่
เฮ็ดเป็น จ้ะเฮ็ดเป็นช่ายมาลัย
อืม
ขายเป็นช่ายมาลัยขายเป็นดอกไม้อ่าวันพระจังซี่ไหมค่ะเพิ่นเอาไปไหว้
คันคันคันมีผู้มาติดต่อสิทางใดบัดหรือว่าต้องถาม
เบอร์โทรก็ได้ค่ะเบอร์โทรก็ได้ค่ะ
ถามหัวหน้าครอบครัว คันทางแอปแอปมันฟ้าแอปหยังมีอยู่บ่
แอปแอปนี่บ่ค่อยเก่งโทรศัพท์เนาะก็เลยบ่ค่อยอันนี้เท่าใดแต่ก็มีมีเบอร์ ไลน์ มีไลน์มี
อ๋อแอปในแอปเขียวมีอยู่แม่นบ่
แอป
โอ้เป็นโอ้บ่เก่งโทรศัพท์คือเปิดฟังธรรมะได้โทรเป็นอยู่บ่
มีมี <laughs> โทรเป็นอย่างเดียว <laughs>
นี่เป็นเป็นเจ้าเจ้าของป้ายอยู่ทางเขานั่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อเอ่อกุหลาบแพรวนั่นบ่
จ้ะ
นี่บ่เพิ่นชื่อแพรวว่าติ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ไปเห็นอยู่หั่นลูกสาวบ่
ลูก
เว้าหยอกเพิ่นอีหล่าเป็นเอื้อยผู้ชื่อแพรวเป็นลูกจ้า
<laughs>
<laughs> ล้อให้เด็กน้อยเฒ่าใช้เวลาโดนปานใดนี่จั่งจั่งจั่งเป็นต้น
อันนี้เวลาอันนี้ปลูกนี่ประมาณ ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วนี่ค่ะ นี่ อันนี้
อืม
อันนี้กว่าสิได้ต้นส่ำนี้ประมาณแปด สิบเดือนได้เนี่ย สิบเดือนได้
พีกที่สุดนี่เคยได้ขายทำลายสถิติ สูงสุดเอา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 สูงสุดเอา
จ้ะ
มื้อละนี่เคยถึงมื้อละสี่ห้าร้อยบ่
สี่ห้าร้อยมื้อหนึ่งว่าติ
มื้อหนึ่งเคยถึงแบบมื้อละพัน
อ่า ได้ได้อยู่ค่ะ
พันนี่ได้ได้
มื้อละพันได้ได้
พันก็ได้อยู่บ่
จ้ะ มื้อละพันดอกได้
โอ้ใครคักเข้าท่าอยู่
จ้ะ
ช่วยสนับสนุนเด้อพี่น้องอันบ้านบ้านเดียวกันกับโลกของเผิ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
สวนกุหลาบแพ้วช่วยสนับสนุนเกษตรกรบ้านเฮาแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนำมานี่เขาเจ้าสิจัดงานแต่งงานเนาะ
จ้ะ
งานแต่งงานของ
จดจดทะเบียน
เออจดทะเบียนใครอยากจดทะเบียนมา <laughs> จดทะเบียนจดทะเบียนอย่าบ่แม่นจดทะเบียนเป็นเกษตรกรนี่จดทะเบียนสมรสนี่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เขาเจ้าสิมาอยู่นี่ทางทางจังหวัดแม่นบ่
ค่ะ
พู้นน่ะทางจังหวัดพู้นเด้มา
ทางอำเภอ ทางอำเภอกับทางจังหวัด
พู้นระดับผู้ว่าพู้นหมอมาแม่นบ่
จ้ะ
อันบ่อยากสอเลาย้านเลาสูน <laughs> ต่อไปสิไปถามพู้นดอกอันอันนี้หัวหน้าครอบครัวเนาะอันนั้นอันนั้นผู้อาศัยสิไปถามผู้อาศัย <laughs> สิไปถามผู้อาศัยดอกผู้นั้นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกย้านเพิ่นสูน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้คือเจ้าของสวนกุหลาบอันเพิ่นเป็นผู้ซอยกำนันนี่
<laughs> ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน
<laughs>
<laughs> ใช่ผู้ใหญ่บ้าน
อัน เราเป็นมาม่วนสิบปีแล้วมั้ง
โอ้ยก็สิเกือบๆพุ่นละ
บ่ <laughs> ที่จริงที่จริงอันที่จริงบ่อยากเป็นแม่นบ่
<laughs> บ่แม่นดอก ที่จริงกับมันได้เข้ามาอาสารับใช้แล้วเพิ่นแล้วก็
โอ้ก็เลยเป็น
อืมมีจิตอาสาอยากเข้ามาซอยบ้านซอยเมืองเฮานี่ล่ะ
โอ้
ครับให้
มาซอยบ้านซอยเมือง
ซอยบ้านผาน้ำเที่ยง
อันเฮ็ดโดนบ่นี่สวนกุหลาบเริ่มต้นเฮ็ด
แปลงนี้แปลงนี้คือลงทุนปีได้เงินโควิดคนละหมื่นห้า
โอ้เอามาเฮ็ดตัวนี้
ครับเอามาแล้วก็ได้ต่อยอดออกเป็นทุกแปลงได้ขายได้มาเราก็ซื้ออุปกรณ์ระบบน้ำอย่างผ้าปูผ้าหยังนี่เราก็
อืม อืม
ปรับปรุงใหม่เปลี่ยนใหม่
ได้ได้ได้ทุนคืนไปบัด
มันก็ได้ได้คืนนั่นล่ะ
โอ้เข้าท่าดีใจนำอยู่เดะ
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนเราเฮ็ดไร่ก็มาทั่วทีปทั่วแดนเฮ็ด
ครับ
ล้มลุกคลุกคลานมาจนหัวเข่าเปิกเบิด
เฮ็ดอ้อยมันก็ผู้เฒ่าผู้โตเฮ็ดนำบ่ได้
อืมอันนี้มัน
ครอบครัวนี่เราเฮ็ดนำได้เบิดเจ็ดสิบอัปก็สามารถช่วยงานกันได้
อืมพริกพริกขายสูงสุดนี่ได้มื้อละหลายปานใด
เราบ่ได้ มื้อละติ
แม่นเป็นเป็นเป็นเงินเลยแม่นบ่ยอดเงิน
เอาจริง ๆ ก็คือ
ห่าลางมื้อนะมื้อมื้อมันพีกพีกที่สุดหลายๆที่สุด
ฮะ ห้าพันดอกเคยเฮ็ดได้
ห้าพันดอกนี่ดอกละจักบาท
ก็ช่วงนั้นก็คิดต่ำต่ำก็เจ็ดบาท
โอ้โฮบ่ธรรมดาแสดง
ช่วงช่วง ช่วงวาเลนไทน์
แสดงว่าฝีมือ
ครับ
สุดยอด
แต่ว่าปีนี้
การเฮ็ด
ปีนี้ก็คือราคานี่สิสูงกว่าปีนั้นอีก
ปีนี้สูงกว่าปีนั้นติ
แม่น ปีนี้ตกอยู่แปดบาทขึ้นฮอด
โอ้
สิบบาทก็ได้ ปีนี้
ป๊าด
ปีนี้ราคากุหลาบนี่ว่าสูงกว่าทุกปี
โอ้หลายดอกได้หลายดอกอยู่เนาะ
ครับ
ยามคืนก็หลายดอกคือกันนะติ
ยามคืนก็ฮอดบ่ได้จักดอกเฮ็ดแต่งานหลาย
<laughs> ตัดอยู่บ่ <laughs>
<laughs> กลางวันได้หลายดอกกลางคืนนี่เบิดสภาพเลย อืม
คันเพิ่นถ้าพี่น้องอยากได้บ่ว่าสิเอาไปเป็นส่วนมากเขาสิเอาไปเฮ็ดงานไปเกี่ยวกับงานหยัง
คันคืองาน งานก็งานมงคลเนาะ ส่วนมากใช้พวกนี้
อืม
แต่ว่าคันช่วงมันพีกมันหยังสุดสุดก็วาเลนไทน์
อ๋อ
วาเลนไทน์แล้วก็ต่อเนื่องวาเลนไทน์คือพวกปัจฉิมนิเทศ
โอ้สิใช้ดอกดอกไม้อะเนาะ
แม่นครับ คือ
ไปใช้หนี้นี่คือสิบ่มีผู้ใดเอาดอกไม้ไปดอก <laughs> เอาแต่ดอกเบี้ย
ว่า ต้องแปลงต้องแปลงก่อน
แบ่งเป็นดอกเบี้ย
แปลงเป็นทรัพย์ซะก่อนจั่งเอาไปใช้หนี้ได้
โอ้ บ่
ก็พอได้ใช้กับตัวนี้ล่ะ
อืมนี่บรรยากาศมันมันสวยงามเลยพี่น้องพู้นน่ะพู้นน่ะเบิ่งเบิ่งแบ็กแบ็กกราวนด์เพิ่นทางนั้นงามเพราะว่าอันนี้สถานที่หม้องนี้ใช้เป็นสถานที่
ครับ รองรับ
รองรับนักท่องเที่ยวพร้อม
แม่น มาศึกษาดูงานก็ได้คือกัน
อืมดูใบก็ได้
ดูใบก็ได้
ดูใบก็ได้
ดูดอกก็ได้
<laughs> ดูดอกก็ได้
<laughs>
คันคันสมมุติว่าเพิ่นอยากได้จำนวนมากนี่เราเราสามารถหาให้เพิ่นได้มื้อละหลายปานใด
มื้อละติ
มื้อละสมมุติว่าอ่าสมมุติว่าผมอยากได้อะผมสิแต่งงาน
อืม
กับผู้สาวส่ำน้อยอายุประมาณ
คือคือ
เจ็ดสิบอะปะ
คือตรงนี้เราสั่ง เราต้องสั่งล่วงหน้า
อ๋อปะสั่งล่วงหน้า
คือเราสามารถตัด แล้วเราอัด อัดน้ำแข็งอัดหยังไว้ได้ คือสิสด เราสิเอาออกมื้องานมื้อนั้นหรือมื้อที่ต้องการมื้อนั้นได้เลย
โอ้สั่งได้เลยแม่นบ่
ครับบ่แม่นว่าสิมื้อเดียวมาตัดได้จำนวนได้หลายมันเฮ็ดบ่ทันดอก
มันก็บ่ทัน
ครับ ก็คือเราต้องสั่งล่วงหน้า เพื่อว่าเราสิได้จัดของให้ครบ สิบ่ได้ขาดได้หนึ่ง
อืม อืม
ครับ พร้อม พร้อมใช้งาน
แต่แต่ว่าแต่ว่าก็พร้อมเสมอว่าซั่นเถาะแม่นบ่
พร้อมพร้อมพร้อม
โอ้
ครับ ตรงมาปีนี้กุหลาบงาม
สั่งมาหลายปานใดก็พร้อมแม่นบ่
ครับ พร้อม
อืมบัดนี้ในในแอปพี่พี่น้องสามารถติดต่อได้บ่หรือว่าเบอร์หรือหยังจั่งซี้
ได้ได้ได้
อ๋อแอปแอปฟ้าก็มีบ่
มีอยู่ครับ มี
ชื่อชื่อแอปเพิ่นว่าจั่งใดเกาะ
เพิ่นชื่อว่าสิทธิพรครับ สิทธิพร พันธุ์หนองโพน
พันธุ์หนองโพนติ
ครับ
พันธุ์แล้วยังบ่พอยังไปหนองโพนอีกติ
แม่น ครับ
สิทธิพรพันธุ์หนองโพน
ครับ
แอปฟ้า
ครับ
ก็แล้วก็เบอร์ก็
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองสองเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ครับ
โอ้พี่น้องอยากได้ดอกกุหลาบงามๆดอกโตๆ
แอด แอดไลน์เบอร์นี้เลยก็ได้
โอ้
ครับ เผื่อว่าอยากชมสวนชมหยังอยากดูพิกัดมาก็แอดไลน์เข้าไป
อันนี้คือคือตัดไปแล้วเด้พี่น้องนี่ตัดไปแล้วมันก็สิขึ้นมาเรื่อยๆแม่นบ่
ครับ ครับ แล้วเราก็รอให้มันขึ้นมาใหม่
ซุม อืม
คือตัดออกไปมันก็ เรารักษาบำรุงรักษาก็ใส่ปุ๋ย ฉีดฮอร์โมนบำรุงแหน่ครับ พวก
ในในบ้านเรานี่คันสมมุติว่าเพิ่นสั่งมาหลายอีหลีอะสมมุติว่าเอาหมื่นดอกล่ะในบ้านเราก็มีผู้ปลูกกุหลาบอยู่เนาะ
มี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 
เราเราก็ไปเอาทางพู้น
มีมี
ตื่มก็ได้แม่นบ่
ครับได้ เพราะว่าบ้านเรามีกลุ่มกุหลาบอยู่สามสิบคน เป็น
เดี๋ยวนี้กำลังมีกลุ่มกุหลาบกลุ่มเผือก
กลุ่ม กลุ่มเผือกเผือกหอมกุหลาบแปลงใหญ่ตัดดอกนี่แหละ
อืม โอ้ยพี่น้องคำบ่
สามสิบคน กลุ่มเผือกหอมก็ยี่สิบคนแล้วบ้านเรานี่อยากได้ของกินหรือว่าของประดับนี่มีเบิด
บ้านเรานี่มีฮอดมีฮอดผักหวานผู้ปลูกผักหวานขายก็มี
ผักหวานผักหวานก็มี
แต่ว่าโลกของเผิ่งก็อยากให้ช่วยพี่น้องคือกันเคยเฮ็ดไร่เฮ็ดภูเฮ็ดจั่งซี้มันลำบาก
ครับ
ก็อยากให้ช่วยกันช่วยกันสนับสนุนบ้านเราที่จริงคันช่วยกันจั่งซี้อุดหนุนจุนเจือกันไปผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่ผู้เล็กน้อยเนาะเข้ามาจุดนี้
แต่เก่ากับแต่ก่อนกับแปลงนี่น่ะปลูกอ้อยเบิด
นั่นเห็นบ่มัน
ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนจากอ้อยแล้ว
เพราะว่าเราต้องต้องปรับปามปรับตามอายุ
ครับ
หนึ่งอายุเราก็หลายขึ้นบ่มีเวลาไปลางเทื่อเกี่ยวกับสารนั้นสารนี้เราก็
ครับ ครับ สารหลาย
แม่น
เล่นยาหลายอ้อยก็เล่นยาหลาย
แม่น สารหลายปู่ก็หลาย <laughs> อย่าลืมนะพี่น้องเด้อติดต่อมาทางนี้ล่ะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ให้แหน่พี่น้องขอบคุณครับ
สารก็หลายปู ครับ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  ครับ